ผมนายปัณณวรรธ ศรีจันทร์รหัสที่สี่หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองเอ่อผมจะมาพูดเกี่ยวกับตัวของการบ้านข้อที่สิบเอ้ยการบ้านที่สิบหัวข้อที่สามนะครับ ก็ เอ่อ มา run กันเลยดีกว่า ก็อย่างแรกก็ครับ ก็นี่เป็นตัว coding นะครับ เดี๋ยวจะลงอธิบายข้างล่างนะครับ ก็อย่างแรกก็คืออธิบายตัวแต่ละส่วนของโปรแกรมก่อนนะครับ ก็ส่วนที่หนึ่งก็เป็น library นะครับ ก็กำหนด library เริ่มต้นมา ก็จะเป็นตัวของ เอ่อ ไอ สอง ซี นะครับนะ define เขา ทำ ที หนึ่งเป็นหก timer หนึ่งก็เป็นหกห้าห้าสองศูนย์ก็คือสองกำลังสิบหกลบเขา timer หนึ่งคูณกับหนึ่งศูนย์สองสี่คูณกับสิบหก e กำลังหก เท่ากับหนึ่ง millisec ใช้ library สำหรับติดต่อกับต่อของ L C D ไอ สอง ซี นะ ค่าที่หนึ่งก็คือค่าเริ่มต้นของ timer หนึ่งครับสำหรับสร้าง interrupt ทุกหนึ่ง millisec เพื่อสแกนค่า เซเว่น segment นะ แล้วก็ ในส่วนที่สองครับก็เป็นโครงสร้างของข้อมูล calibration นะ ก็ทำการ type def struct บามาแล้วก็ volt A D C calibrate ในตารางเทียบไว้ แล้วก็ทำการเปิดตารางสอบสอบเทียบแรงดันระหว่างโวลต์ค่าแรงดันจริงที่วัดได้ครับเป็นค่าแรงดันดิจิตอลจาก เอ ดี ซี DAC เออสิบสอง บิต เพื่อใช้ในการแปลง A D C เป็นโวลต์นะครับ มีความแม่นยำมากกว่าการคำนวณเชิงเส้นนะ เอ่อฟังก์ชันตัวของ interpolate นะครับ ก็ทำการ ใช้ linear interpolation นะครับ ระหว่างค่าที่อยู่ในตาราง calibrate นะ ถ้า A C D เนี่ยอยู่ระหว่าง A D C หนึ่ง กับ A D C สอง ก็จะคำนวณแรงดันตามสมการเส้นตรงครับ ตามสมการข้างล่างก็คือ V เท่ากับ V หนึ่ง บวกครับ V สอง ลบ V หนึ่ง ส่วน A D C สอง ลบ A D C หนึ่ง แล้วทั้งหมดคูณด้วย A D C ลบ A D C หนึ่ง มันคือฟังก์ชันของ interpolate นะ แล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นการตัวของกรองค่าเฉลี่ยหรือ moving average นะ ก็ทำการ define n เป็น ห้า ครับ แล้วก็ทำการ float array n นะ ก็ใช้เก็บค่าที่อ่านได้สูงสุดคือ ห้า ค่า เพื่อลดสัญญาณรบกวน noise filtering ครับเอ่อ float average float ก็เลื่อนข้อมูลใน buffer แล้วหาค่าเฉลี่ยนะ ในส่วนที่สี่ของการ setup นะครับ ก็ทำการ setup เอ่อ port K เป็น output port L เป็น output แล้วก็ทำการเริ่มต้น เซเว่น segment นะ แล้วก็เริ่มต้น L C D ไอ สอง ซี ตั้งให้ port F เป็นขาของ comparator เป็น input นะ แล้วทำการ float temp เป็น interpol analog read แล้วทำการ for loop โดยที่ใช้ serial begin คือ หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ อธิบายของโค้ดนี้ครับ ก็คือกำหนด DAC ขนาด สิบสอง บิต โดยใช้ port port L เนี่ย แปด บิต port K สี่ บิต ตั้งค่า LCD เตรียมตัวกรองค่าเฉลี่ย แล้วก็เริ่ม Serial Monitor เพื่อเพื่อปรับ debug นะ ก็ส่วนที่ ห้าแล้วเป็นเป็น loop ครับ ก็ทำการ float v average interpolate analog read นะทำการเรียก analog read เพื่อวัดแรงดันนะ เพื่อแบบ comparator แปลงค่าที่ได้จากแรงดันจริงด้วย interpolate แล้วกรองด้วย average แสดงผลผ่าน serial monitor และ L C D สร้างข้อความเพื่อแสดงบน seven segment ฟังก์ชันสำคัญที่สุดครับก็เป็น analog read นั่นเองทำการ define ออก DAC resolution สิบสอง แล้วทำการทำการเอ่อเริ่มค่ากลางที่ สองศูนย์สี่แปด คือ สองร้อยสิบเอ็ด แล้วทำการ comparator นะแรงดันจริงน้อยกว่า DAC แล้วก็เคลียร์บิตนั้นให้เป็นศูนย์แล้วก็เปิดบิตถัดไปเป็น หนึ่ง เพื่อลองค่าใหม่ แล้วนี่คือ algorithmของ S A R Successive Approximation Register A D C ครับทำงานทีละบิตจาก M S B ไป L S B นะ เปรียบเทียบค่าจาก DAC กับแรงดันจริงจนได้ค่า สิบสอง บิตสุดท้ายครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน voltage นะ set voltage ก็ส่งค่า สิบสอง บิตออกไปยังวงจร R R to R นะ ladder DAC ฟังก์ชันแสดงผล L C D ครับ ก็ทำการเคลียร์ค่าก่อน แล้วก็ทำการ print ออกที่ L C D ของตัว voltmeter R สอง R แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ print บรรทัดแรกเป็น voltmeter R สอง R นะ บรรทัดที่ สองก็เป็นค่าแสดงแรงดันที่วัดได้ทศนิยม สาม หลัก ก็ V V slash สามเอ่อในส่วนของ seven segment display นะ ก็ทำการ void เอ่อ segment นะครับ โดยที่ให้ port A เป็น segment แล้ว port B เป็น B ศูนย์ถึง B สามเนี่ยเป็น common digit นะก็ในการเลือกหลักนั่นเองเดี๋ยวก็ตั้งค่า port A และ B นะเป็น output นะ เราทำการตั้ง timer หนึ่งให้ interrupt ทุกหนึ่ง millisec ครับ เพื่อแสดงตัวเลขที่แสดงในแต่ละหลักนะ I S R timer หนึ่งครับ ก็เอ่อก็เหมือนเดิมครับเมื่อกี้ อืม แค่เขียนในโค้ดต่อทำการสแกนค่าของแต่ละหลัก seven segment ทีละตัวครับ เป็น multiplexing นะ แล้วก็ใช้ front เป็นการเก็บรูปแบบบิตแบบศูนย์ถึงเก้าและทศนิยมในการไหลของโปรแกรม float summary start in D A C L C D seven segment comparator เข้า loop แล้วก็ออกมาที่ analog read อ่าแรงดัน comparator บวก D A C ไปเข้า interpolate แปลงดิจิทัลเป็นโวลต์จริง average กรองค่าเฉลี่ย ห้า ค่าแสดงผล L C D อัปเดตค่า seven segment delay หนึ่งร้อย millisec ภาพรวมทางฮาร์ดแวร์นะครับ ก็จะเป็น Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ นะ มีพอร์ต L กับพอร์ต K ส่งไปที่ R สอง R D A C แล้วก็ไปที่ ตัวของ เอ่อ comparator แล้วก็ pin เอ เอฟ ศูนย์ นะครับ input voltage unknown แล้วก็ V in to be measured ที่วัดได้นะ V in ที่วัดได้ L C D I สอง C ก็เป็น S D A S C L นะครับเป็นการต่อพอร์ตนะ ต่อสายอะแล้วก็ seven segment ก็จะใช้พอร์ต F แล้วก็พอร์ต B ศูนย์ถึง B สาม นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ